ขอกราบสวัสดีครับบรรดาท่านผู้ชมทุกๆท่านวันนี้กลับมาพบในช่อง YouTube ของอาจารย์หม้อกันอีกแล้วนะครับวันนี้ได้นำเอา รูปหล่อโบราณนะครับ พิมพ์ขี้ตา สามชายจากวัดบางคลานมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับเป็นพระสวยพระแท้นะครับ สวยงามพระรูปหล่อโบราณนะครับยุคต้นต้นเลยนะครับพิมพ์ขี้ตาสามชายดูความคมความชัดดูขี้ตานะครับดูตานะครับดูในตานะครับตามีเมตตาและก็มีขี้ตานะครับดูสังเกตดีพิมพ์นี้เป็นพิมพ์สามชายนะครับจากวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรนะครับ เนื้อสวยงามมากนะพระองค์นี้นะครับดูครับดูความคมชัดของพระองค์นี้นะครับท่านผู้ชมใครสนใจนะครับเบอร์ขึ้นที่หน้าจอนะครับศูนย์ เก้า สี่ หก สอง ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด หนึ่งโทรมาสอบถามได้นะครับผมนำมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน งามๆกันเลยนะครับวันนี้นะครับงามๆกันเลยพิมพ์ขี้ตา สามชายนะครับความงดงามดูท่านนะครับผมไม่จากบรรยายมากนะครับ คนที่ดูรู้แล้วก็รู้เองว่าเป็นพระแท้ไม่แท้นะครับถ้า ผู้ชำนาญการนะครับจะดูรู้นะครับแท้หรือไม่แท้นะครับพระองค์นี้นะครับเดี๋ยวผมตัดภาพเล็กๆนะครับนี่ภาพใบหน้าเล็กๆมาให้ดูกันใกล้ๆนะครับ ดูดวดูขี้ตานะครับขี้ตาขาดนะครับ อีกข้างหนึ่งนี่ด้านใบหูด้านหลังนะครับท่านผู้ชมด้านหลังผมจะมีภาพตัดภาพเล็กๆให้ท่านผู้ชมดูนะครับเป็นภาพสไลด์นะครับตัดภาพเล็กๆเป็นบางส่วนนะครับ นี่ด้านหลังด้านศีรษะนะครับดูเนื้อทองเก่ามากนะครับเนื้อทองเหลืองนะครับเก่ามากครับ ยุคต้นต้นเลยนี่ถ่ายเต็มองค์นะครับท่านผู้ชมได้จะมีเบ้านะครับการหล่อเบ้านะครับพิมพ์ขี้ตาในนี่เบ้างดงามนะครับเบ้าแบบนี้นะครับ จากวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรนะครับท่านใดสนใจนะเบอร์ขึ้นที่หน้าจอตลอดเวลานะครับโทรมาสอบถามได้นะครับผมได้นำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ ใครสนใจโทรมาเลยนะครับก่อนพระองค์นี้จะไปซะก่อนนะครับไปเที่ยวซะก่อนนะครับจะถูกคนนิมนต์ไปก่อนนะครับท่านใดสนใจคมชัดมากครับเนื้อเก่ามากนะพระองค์นี้นะครับเก่ามากนะครับผมบอกว่าเก่ามาก ดูเอาเองนะครับ ในตาสองตานะครับดูในดวงตาของพระองค์นี้นะครับเก่าไม่เก่าดูเอาเองนะครับเนื้อนะครับ ผู้ชำนาญการจะย่อมมองรู้นะครับเก่าอย่างไงนะครับเนื้อหาสาระแบบไหนถึงเป็นพระแท้วันนี้กราบขอบคุณ